สวัสดีค่ะเมลลี่นะคะ วันนี้ช่วงกิจกรรมเมลลี่พาสวยนะคะ พี่เมลจะมาแนะนำอะไรที่แบบว่าหลายๆคนนะคะ ถามพี่เมลเยอะมากนะคะว่าพี่เมลคะทำนมที่ไหน <laughs> พี่เมลคะทำหน้าอกที่ไหนนะคะ แล้วก็เอ่อทำไมหน้าอกพี่เมลสวยจังนะคะ พี่เมลบอกไว้เลยนะคะ ว่าไม่ได้ทำหน้าอกเลย ให้ดูรักแร้แล้วก็ไม่มีผ่าใต้หัวนมเด็ดขาดนะคะ อันนี้ย้ำไว้ก่อน แล้วก็ไม่ได้ฉีดนมด้วยนะคะ <laughs> หลายคนเนี่ยแบบว่าพยายามจะยัดเยียดให้หน้าอกของพี่เนี่ยจะต้องมีส่วนผสมอะไรที่มันไม่ใช่ธรรมชาตินะคะ แต่ว่าจริงๆมันคืออะไรที่มันธรรมชาตินะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่เมย์ก็จะต้องมีตัวช่วยในเรื่องของเอ่อบำรุงนะคะ ภายในไม่ใช่แค่หน้าอก แต่ว่ามันรวมไปถึงเรื่องของเอ่อเขาเรียกอะไรนะ เป็นเรื่องของเอ่ออกฟู รูฟิต หุ่นดี ผิวขาวใสอะไรอย่างนี้นะคะ หาแสงก่อนขาวนี่นะคะ ที่สิ่งที่พี่เมลจะบอกเนี่ย มันชื่อตัวนี้เป็นสินค้า ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์นะเอ่ออาหารเสริมที่พี่เมลรับประทานอยู่ตอนนี้ นี่นี่ตัวนี้ชื่อว่าอะไรอะ Lucky Love Lucky Love ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยในเรื่องของนี่อกฟูเห็นไหม รูฟิตนะคะ พี่เมลไม่สามารถถ่ายให้ดูได้ <laughs> แล้วก็ผิวขาวใส แล้วก็หุ่นดีด้วยเห็นไหมให้โชว์หุ่นอ้ามถือกล้องให้หน่อยจะโชว์หุ่นด้วย แล้วมาถือกล้องให้หน่อย นี่เดี๋ยวให้ดู ดีปะ ตัวนี้นะคะ อกฟู รูฟิต หุ่นดี ผิวขาวใส นี่ เห็นไหมอ่า ใครที่สนใจนะคะ ก็เดี๋ยวพี่เมย์จะทิ้งรายละเอียดไว้ตรงนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะให้ ไอ ดี ไลน์ ไปนะคะ ก็นี่ตัวนี้ Lucky Love ลองแล้วก็จะ Love เหมือนชื่อเขาบอกมา จ๊ะ โอเคนะ ไม่ได้ทำ แล้วก็ไม่ได้ผ่า ไม่ได้ฉีด Lucky Love ลองแล้วก็จะ Love ไปละบ๊ายบาย ตัวนี้นะคะ ใครสนใจก็ลองไปซื้อมาทานดูนะคะ จะได้หน้าอกสวย เต่งตึงแบบนี้แบบนี้ แล้วก็หุ่นดีผิวขาวใสด้วย ไปละบ๊ายบาย
ค่ะและสำหรับสาวๆ คนไหนที่อยากได้ Lucky Love ไปช่วยดูแลสาวๆ นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปว่าทำไมถึงอยากได้นะคะ แล้วก็ส่งชื่อนะคะ Socialcam แล้วก็ชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์มาให้พี่เมลด้วยนะทำให้ครบตามกติกาที่พี่เมลทิ้งให้ไว้นะคะทำให้ครบนะคะ ทุกรายทุกรายละเอียดนะคะ แล้วก็พี่เมลจะจับสุ่มวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะจ๊ะสาวๆ อย่าลืมนะจ๊ะ